สัมภาระสุดท้าย เรื่องเล่าสยองขวัญ เอาล่ะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และคอมเมนต์บวกหนึ่ง หรือพิมพ์ว่าชอบฟังให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ นัดเกลียดการขับรถส่งศพในคืนวันอังคาร ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์ แต่เพราะต้องวิ่งทางไกลบนถนน 340 ที่ไร้แสงไฟ คืนนี้เขามีศพชายชราห่อผ้าขาวเพียงร่างเดียว บันทึกอยู่ในห้องเก็บด้านหลังอย่างแน่นหนา เขาเปิดแอร์เย็นจัดเพื่อสู้กับความชื้น แต่ยิ่งขับนานเท่าไหร่ อุณหภูมิในรถก็ยิ่งลดลงจนหนาวสั่นแปลกๆ เสียงกระซิบเริ่มมาพร้อมกับคลื่นวิทยุที่ขาดขาดหายหายๆ มันเป็นเสียงแผ่วเบาเหมือนใครกำลังเรียกชื่อเขา นัด นัด เขาเร่งเสียงเพลงให้ดังขึ้น แต่เสียงกระซิบนั้นไม่ได้หายไป มันเหมือนกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้หูเขามากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครนั่งอยู่ข้างๆ เขาเหลือบมองกระจกมองหลัง ภาพในนั้นคือความมืดสนิท แต่เขาสาบานได้ว่าเห็นเงาตะคุ่มสีขาวเคลื่อนไหวเล็กน้อยในที่นั่งผู้โดยสารข้างๆ เขาหันขวับไปทันที ที่นั่งยังคงว่างเปล่า หัวใจนัดเต้นระรัว เขาพยายามควบคุมสติและมองไปที่ถนน แต่แล้วเสียงกระซิบก็เงียบลงทันที แทนที่ด้วยเสียงทุ้มต่ำและหนักหน่วงจากด้านหลังรถ ตึง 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 มันคือเสียงเคาะจังหวะที่สม่ำเสมอ เหมือนบางอย่างพยายามออกมาระดมเคาะประตูรถ นัดเหยียบเบรกจนตัวโก่ง เขามองกระจกอีกครั้ง คราวนี้ภาพสะท้อนชัดเจนกว่าเดิม ในกระจกมองเห็นเงาของตัวเองที่กำลังตื่นกลัว และเบื้องหลังศีรษะของเขา คือร่างที่ถูกห่อด้วยผ้าขาว นั่งพิงอยู่บนเบาะข้างๆ อย่างสมบูรณ์แบบ เขาหันกลับไปอีกครั้ง ที่นั่งยังคงว่างเปล่า แต่เมื่อสายตาเขากวาดลงไปยังเบาะ เขาพบกับบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากศพในห้องเก็บของ มันเป็นนิ้วมือเล็กๆ สีซีด ห่อด้วยเศษผ้าดิบผืนบางๆ วางอยู่ข้างต้นขาซ้ายของเขา โทรศัพท์มือถือดังขึ้นพอดี เสียงปลายสายคือเจ้าหน้าที่จากวัด นัด ถึงวัดหรือยัง อีกเรื่องนะ เราเช็คบัญชีผิดไป คันนายมันไม่ได้มีศพนี่ สรุปว่านายขับรถเปล่ามาตลอดทางใช่ไหม นัดมองนิ้วมือในมือของตัวเอง แล้วเงยหน้ามองประตูห้องเก็บศพที่ล็อกแน่น เสียงเคาะนั้นกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมและไม่มีจังหวะ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆ กันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่